ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันนี้ก็คงมาพบกมัมมรรดาท่านุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไปเมื่อวานนี้มาสรุปจบลงตอนที่พระเวสสันดรสัางพนักงานทั้งหลาย <c oughs> ให้จัดทานพิเศษคือสัตดกมหาทาน สำหรับสัตดกมาหาทานนี้เป็นทางทานที่ให้อย่างละเจ็ดร้อยเช่นช้างเจ็ดร้อยม้าเจ็ดร้อยรถเจ็ดร้อยโคโนมเจ็ดร้อยว่าเงินทองอย่างละเจ็ดร้อยค่าทาาจิงทายอย่างละเจ็ดร้อยเป็นตน้นและก็ในทานนี้มีสุราบานอยู่ด้วย <c oughs> หมายความว่ามีการให้ทานด้วยสุราปนอยู่ด้วย อตอนก่อนที่จะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงสเสด็จไปหาพระนางมัตสีเป็นนั้นว่าตอนที่จะหาพระนางมัตสีเนี่ยขอไว้สักนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจดีของรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> เพื่อตามบธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดีสุภาค ที่สอนไว้เรื่องการให้ทานในตอนหนึ่งมีว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดีหรือว่าการให้ทานทั้ทิด้วยสุรามีไรก็ดีย่อมไม่มีอนิสงส์ตอนที่องค์สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสถึงตอนนี้ <c oughs> บรรดาพระก็ทูลถามพระองค์ว่าการให้ทานด้วยสุราละมีไร ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงสอนไว้ว่าไม่มีอนิสงส์แต่ว่าทําไมเมื่อพระองค์เป็นพระเวสสันดรหน่อพระรบมพงโพธิสัตว์ในการให้สัตดกหมาทานจึงมีสุราอยู่ด้วยตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการให้ทานของตถา,าคตเวลานั้น <c oughs> เป็นการให้ทานให้เต็มความปรารถนาของบุคคลผู้รับความจริงก็ทราบว่าการให้ทานด้วยสุราไม่มีอนิสงค์คือไม่สามารถจะบันดาลให้คนผู้ให้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเกิดเป็นพรหมได้ถ้าถึงแม้ว่าจะมาเกิดเป็นคนก็ไม่มีผลเรื่องอนิสงค์ของสุรา ต่วาการให้คราวนั้นมีความประสงค์อยู่อย่างเดียวคือต้องการให้บุคคลผู้รับเต็มความประสงค์ของผู้รับทั้งนี้ก็เพราะว่านักสุราบานทั้งหลายจะให้ของสิ่งใดนะเธอไม่พอใจ <c oughs> นอกจากจะให้สุราเรมีไรเธอจึงจะพอใจ เมื่อ้จะทานนี้จะไม่มีอนิสม์ก็ตามทีแต่ว่าที่ตถาคตให้นั้นต้องการให,ให้ให้เต็มความประสงค์ของบคุคคลผู้รับทั่วไปเป็นสาธารณะอันนี้ขอมันดาท่านพุทธบริษัทได้โปรดรับทราบไปด้วย,ยว่าดีไม่ดีท่านไปพบเอาหนังสือที่อ้าอธิบายว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าการให้ทานด้วยเนื้อสดก็ดี หรือว่าการให้ทานและสุรามีไรก็ดีขอนทั้งสองบระการนี้ไม่มีอันิสง์จะได้ทราบว่าเจตนาของพระองค์ในเวลานั้นเป็นการให้เพื่อ,เพ,อเพื่อความพอใจขอบุคคลผู้รับซึ่งเป็นสาธารณประโยชน์ถ้าว่าบุคคลพู้ใดพวกหนึ่งไม่ได้ของที่ตนประสงค์เขาอาจจะคิดไปอย่างอื่นไปก็ได้ เป็นนั้นว่าเป็นการเปลื้องความสงสัยของมรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังในตอนนี้แล้วตอนนี้ไปก็จะนํานกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วใ <c oughs> นเรื่องราวของมาเวเสชนดรชาดกมาพูดต่อไป <c oughs> เมื่อพระองค์ทสมเด็จไปสำนักของพรน,นางมัสสีแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วโกศรมตัสว่าสมัยนั้นพระเวสสันดรได้ตรัสกัพระนางมาสีว่าน้องรักทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทั้งที่เป็นของที่พี่ให้ก็ดีและเป็นของที่พระราชบิดาพระราชมันดาของเธอให้ไว้ก็ดีขอน้องนี้จงเก็บรักษาไว้ให้ดี ถามว่าของทั้งหมดนี้น้องเก็บรักษาไว้ดีแล้วหรือประการใด <c oughs> ในตอนนั้นพระนางมาสซีก็ได้ทูลว่าของทั้งหมดที่พระเจ้าพี่ให้ก็ดีที่พระราชวิดามันดามอบมาก็ดีบอมฉันเก็บรักษาไว้เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะพระเวสสันดรยินดีทรงต,ตรัสต่อไปว่าดีแล้วน้องรัก แต่ถ้าว่าพี่เห็นว่าการเก็บรักษาไว้เช่นนั้นก็ยังหาชื่อว่าเก็บไว้ได้ดีโดยแท้จริงไม่ <c oughs> <c oughs> นี่เป็นอนาการเก็บรักษาทรัพย์นิเทาเก็บไว้เฉยๆดีดีสําหรับการสะสมไว้เพื่อชีวิตในวันหน้าแต่ถ้าว่าพระเวสสันดรก็ยังติว่าเก็บไว้แล้วน้ำมันดีแต่ยังดีไม่พอ การเก็บที่ดีกว่านี้มันมีอยู่ฉะนั่งมนันเมื่อพระน,นางมัตสีได้สนับก็มีความสงสัยจึงได้ถามว่าพระองค์จะให้หม่อมฉันทําเป็นประการใดและเก็บแบบไหนมันจะเหมาะสมพระพุทธเจ้าค่ะเพราะนั้นว่าพระเวสสันนก็ตอบสนองว่าน้องรักน้องควรจะนํามาบริจาคเป็นทานนะ บริจาเป็นทานให้เป็นประโยชน์ก่บคนยากจนดีกว่าการเก็บไว้เฉยๆเช่นนั้นก็เป็นการกระทําของที่มีประโยชน์จะให้เป็นของที่ไร้ประโยชน์นี่หมายความว่าของที่มันควรจะมีประโยชน์มากไปกว่านี้แต่ได้เก็บไว้เท่านี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าทาให้ดีด้วยการให้ทานในการสงเคราะห์คนยากจนขินใจจะมีประโยชน์มากกว่าดังนั้นกล่าวไปว่าไม่มีความหมายอย่างไรยิ่งไปกว่าก้อนหินก้อนกรวดที่ฝังไว้ในดินเลยนี่หมายความว่าถ้างเงินทองที่เก็บไว้เฉยๆเนี่ยและเราก็ไม่ได้ใช้ค่าของมันก็ไม่ต่างกันกับก้อนกรวดกรวดกับก้อนหิน ที่จมดินอยู่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าของท่านมีเหตุมีผลดีฟังของท่านต่อไปท่านอธิบายว่าเพราะที่พึ่งอันแท้จริงของคนทั้งหลายคือสัตว์ทั้งหลายก็คือการบริจาคทานนี่ความจริงพระเวสสันดรท่านตัดตอนนี้ก็นึกถึงคติของโบราณ โบราณบอกว่าจงล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงาแล้วจงจุดประทีปคือเทียนฉัยเวลากินอาหารเวลาเย็นจงจุดประทีปเทียนฉัยแล้วก็จงล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงาการคำว่าจุดประทีปเทียนไัยหมายความว่าเวลากินอาหารเวลาเย็นอย่าให้มันค่าถ้าพบค่ำเสียก,ก่อนแล้วก็มันต้อง,ปงเ,อเปลืองเชื้อเพลิง นี่เริการหนึ่งอันตรายอาจจะมีได้ในเวลาที่บริโภคอาหารโจรผู้ร้ายรู้เวลาว่าเรากินอาหารเวลาค่าเวลากินอาหารเจ้าของบ้านไม่มีการเตรียมตัวในการป้องกันถ้าโจรเข้ามาต้นเวลานั้นก็ทําได้ง่ายใน,นการกินอาหารเวลาเย็นนั่นไซจะต้องจุดเชียเทียนชายกิน คำว่าจุดเทียนชัยก็หมายความกินอาหารไม่พลบค่ำที่แสงพระอาทิตย์ยังทรงอยู่นี่เป็นความหมายขุงโบราณ <c oughs> แล้วก็ประการที่สองจงล้อมรั้วดีเขียวดีงามนี่ก็หมายความอาการให้ทานการสงเคราะห์จัดว่าเป็นสังหาวัตถุเป็นการสร้างความรักความเป็นมิตรซึ่งกันและกันในระหว่างบุคคลที่ให้ทานกับผู้รับทาน ฉะนั้นอันตรายอันใดจะพึงเกิดมีกับผู้ให้ทานคนที่รับทานนะไม่ใช่คนอากตัญญูไม่รู้คนคนเสมอไปถ้าเขาเป็นคนดีมีอยู่ก็จะมาแจ้งข่าวว่าอันตรายมันจะเพิ่งมีหรือมิฉะนั้นเขาจะช่วยป้องกันไว้ทันทีที่อันตรายจะเพิ่งมีขึ้นอันนี้โบราณที้กล่าวว่าคนล้อมรู้ได้เขี้ยวดีงา ไม่ใช่เอาเขี้ยวเสืองาช้างมาทำเป็นรูว้วถ้าแบบนั้นก็พังหมดคุยเรื่องราวของท่านต่อไปพน,นางมัตสีนี่ตอบสนองว่าดีละพระเจ้าค่ะหมอมฉันจะทำทานด้วยถ้าพระองค์ทร,รงทเจะนั้นพระเวสสันดรยินดีตัดรู้ว่าแม่มัตสีน้องรักตอนนี้ไปขอใยเธอ จงมีความเอ็นดูกรุณาบททั้งสองให้มาก <c oughs> ตลอดถึงบิดามันดาของพี่ด้วยถ้าจะมีผู้ใดมาตกลงเป็นสามีของเธอ <c oughs> ก็ขอให้เธอปฏิบัติผู้นั้นโดยเคารพหรือถ้าไม่มีใครมาตกลงพี่ก็อนุญ,ญาตให้เธอสแสวงหาสามีได้ใหม่ เพราะเธอกับพี่จะต้องจากกันแยกกันเสียแล้วเธอจะต้องนํำบากเพราะการการจากของพี่เลยตอนนี้พระนามัสีฟังก็ตกใจเพราะว่าพระนามัสียังไม่ทราบเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อพระนางมัสีได้สนับแบบนั้นยิงกลาบทูลถามว่าข้าแต่พระทูลกระหม่อมแก้ว จะไหนพระองค์ยินดีทรงตัดเรื่องที่ไม่สมควรเช่นนี้แล้วพระเจ้าค่ะ <c oughs> พระเวสสันดรยินดีทรงตัดเล่าเรื่องราวที่ชาวนครโกรธแค้นและต้องการให้ในประเทศพระองค์ให้พนามัตีทราบทุกประการในจนึงได้ทรงตัดว่าวันมรืนนี้พี่จะต้องออกเดินทางจากพระนครแล้วชีวิตคนคนเดียว นึกว่าชีวิตคนเดียวของพี่ในป่าหิมพผ่านนั่นเป็นหน้าเป็นที่น่าสงสัยอยู่นี่นก็หมายความว่าการอยู่คนเดียวในป่าหิมพผนานเนี่ยอันตรายมันรอบด้านจากโรคภัยไข้เจ็บจากโจรผู้ร้ายคือคนมีจิตสามหรือว่าจากสัตว์ร,ร้ายมันอาจจะทําลายชีวิตของท่านเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นท่านยังกล่าวอย่างนั้นว่าชีวิตคนเดียวของพี่ที่อยู่ในป่าหิมพันนั้นเป็นที่น่าสงสัยเมื่อพระนามาีได้ทราบอย่างนั้นแล้วจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่ขติยราชบ่มฉันก็จะขอติดตามเสด็จไปด้วยเพราะว่าในระหว่างทางการไปตายกับพระองค์นั้นไี่ว,ว่าการไปตายกับพระองค์นั้นกับการมีชีวิต ที่อยู่ปราศจากพระองค์มอมฉันขอเลือกเอาการไปตายร่วมกับพระองค์พย่ะชีวิตนี้ถ้าขาดพระองค์เสร็จแล้วก็หมดความหมายนี่เป็นความจิตเป็นการตั้งใจข้ามานางมัสี <c oughs> <c oughs> พระเวสสันดรยมท่ทรงสนับอย่างนั้นริงได้ทรงตรัสว่าอยาเลยน้องรัก ชาวบระนครเขามีความประสงค์ให้ในรเทศพี่แต่ผู้เดียวส่วนพระน้องนางนั้นไม่มีความผิดอันใดและก็ไม่ควรที่จะต้องไปพลอยลำบากได้รับความทุกข์ยากและหกกระเหินกับพี่ด้วยข้อสำคัญก็คือขอพระน้องนางจะต้องดูแลบุตรทั้งสองที่น่ารักของเราและเธอก็จะทอดทิ้งบุตรไปกับพี่ได้อย่างไรกัน นี่หมายความว่าพระเวสสันดรทัดทานว่านมันสซีไม่มีความผิดก็ไม่ควรจะไปกับท่านเพระนางมัสีนี่กราบทูลว่าพัญญาที่ดีจะต้องยินดีรับทุกข์รับสุขร่วมกับสามีคนคนเดียวกันเหมือนกับคนคนเดียวกันเมื่อสามีมีความสุขพัญญาก็มีความสุขด้วย ถ้าสามีมีความทุกข์พัญญาก็ควรอย่าทุกข์ด้วยม่อมฉันจะพาบุตรทั้งสองไปด้วยขอพระองค์อย่าทรงปริวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะตอนนี้ฟังแล้วก็ต้องคิดต้องคิดว่าคติของคนโบราณเนะี่ยเขาดีจริงๆล้ <c oughs> าว่ากันไปแม้ว่านางมัสสีนได้ริงได้วาดภาพป่าหิมผ่าน ถาวายพระเวสสันดรฟังแล้วก็น่ารื่นเป็นที่น่ารื่นรมว่านี่ความจริงพระนางมัสีน่ะท่านเคยไปเที่ยวป่าหิมพานมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าในเมื่อความปรารถนาท่านจะติดตามพระเวสสันดรในฐานะที่เป็นสตรีผู้มีความดี <c oughs> อย่างนี้ก็ถือว่าคุณสตรีคือสตรีผู้รักษาวงศ์ตระกูล เมื่อสามีสุขก็สุขด้วยสามีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยแต่ขั้นเมื่อสามีคายคา,านก็พัฒน,นาความดีดินซึ่งความเป็นสุขในป่าเมื่อผ่านให้พระราชสวามีฟังตรงนี้ก็สงสัยอยู่นิดนะสงสัยอยู่นิดเพราะว่าเรื่องราวของพระเวชันดรน,นี่มีเทวดาผสมอยู่ตลอดแลวท่านจะทราบไปภายหลัง เมื่อพ,น,พ,น,พ,น,พน,นามบนามสีก็พูดพันนาเรื่องป่าหิมพันต์ว่ากุมารทั้งสองของเรากำลังน่ารักนี่หมายว่าลูกทั้งสองกำลังน่ารักมีเสียงไพเราะนั่งเล่นจินตาอยู่ตามพุ่มไม้ในป่าคล้ายๆกับอาสมที่จะช่วยให้พระองค์ไม่ทรงรักถึงพระราชสมบัตินี่ประการหนึ่ง นี่ว่าถึงการรื่นเริงแต่ความจริงในป่ามันเป็นที่น่ารื่นเริงจริงๆมีอาการเงียบสงัดลมพัดโชยไปมามีความเยเือกเยน็นมีสมทุมพุ่มไม้ที่เขียวชื่ออุ่มปริใบสดแล้วก็เสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆที่ร้องอยู่ในป่าคล้ายกับดนตรีเป็นเครื่องบรรเลงนี่ความจริงของป่าเป็นอย่างนี้ วตอนนี้ไปท่านก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรพระราชกุมารพระกุมารทั้งสองของเราเปลว่าเมื่อพระองค์ได้มองดูเห็นลูกทั้งสองของเราที่ประดับประดาไปด้วยใบยไม้พรอนรำลื่นโรงอยู่ลื่นเริงอยู่ในบริเวณอสมก็จะทำให้ลืมพระราชสมบัตินได้พะเจค่ะ และอีกบรยการหนึ่งป่ายหิมะผ่านนั้นมีฝูงช้างไพรท่องเที่ยวไปมาแล้ว็็ส่งเสียงร้องก้องโกนจจนานโกนจจนาดแล้วก็เกลือนกราดาวได้วยสัตว์ป่านานาชนิดมีนางกินนอนฟ้อนรำขับเพลงประสานเสียงน้ำตกอยู่เสมอ หมายความว่าวมีนางกินนอน,นร้องเพลงประสานกับเสียงน้ําตกอยู่เสมอประกอบไปด้วยเสียงนกเข้าเสียงราชส,เสีเสียงเสียงเสียโครงเสียงแรดเสียงกวางเสียงโวลานร้องประสานกันเป็นระยะระยะมีพญานกยุงแวดลอ้อมไปได้วนางนกยุงรูปงามขนสีสวยอยู่เป็นหมู่ม,มีต้นไม้ต่างๆบ้าง ก็ออกอมีต้นนับไม้ต่างๆบางต้นก็ออกดอกเบ่งบานสะพรั่งต่างสีต่างสวยทรงกลิ่นหอมตลบอยู่บ้างแล้วก็มีลูกห่อยระยะเต็มต้นบ้างสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้นแล้วจะพาให้เป็นที่น่าเรินรมเพลิดเพลินจเจริญใจลืมรน่าจะสมบัติและความบรมสุขตนพระนครเสียได้ไะเจ้าข่า เมื่อพน,นามัสีได้พน,นาป่ายิมพผ่านให้พระเวสสันดรได้ฟังอย่างน่ารื่นรมราวกับว่าพน,นามัสีได้เคยเสด็จไปทอดพระเนตรแล้วเช่นนั้นในตอนนี้เขาแปลว่าเขาบอกว่าจบกันป่าหิมพพานกันหิมพพานนะ <c oughs> เป็นนั้นว่าตอนนี้ไปก็ขึ้นการธนการเมื่อข่าว เป็นอันว่าเมื่อพระน,นางมัสสีพันนาความเป็นมาของป่าให้พระเวันดอนทราบทั้ทงนี้ก็มีความปรารถนาจะติดตามพระราชสวามีไปเรื่องท่านมาจบตรงนี้ท่านขึ้นธนกันแล้วก็ว่ากันไปว่าเมื่อข่าวในประเทศพระเวสันดรแพร่ไปสมเด็จพระนางผู้เสนดีได้สนับแล้ว,ลวก็รีบรเสด็จไปยังบริษัทของพระเวชนดร ในขณะนั้นเป็นเวลาที่พระเวสสันดรกับพระน,นางมัสีสนทนากันอยู่อย่างเศร้าโศกสมเด็จพระนางผดสนดีจึงได้ยืนประทับเงียบอยู่ที่ประตูห้องหน้าประตูห้องบรรทมเพราะได้สนับคำพร่ำลำพันสนทนากันแบบนั้นแล้วก็ไม่อาจที่จะระงับความโศกเสียใจได้จึงได้เสด็จข้าไปปลอบพระราชบุตร และพระสุนิสาคือลูกสะพ้วยด้ความรักได้สงสารเนี่ยสดสิงและยังรีบเสด็จไปยังบริสายของพระราชสวามี <c oughs> เป็นนว่าบรรนางเพื่อเมื่อพระนางุพสันดีถึงพระราชสวามีเข้าเฝ้าแล้วจได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์เชยไหนยังทรงขับไล่พระราชโอ,อรสไปเสียเล่าพระเจ้าค่ะ โรงเห็นสมควรเป็นบริการใดหรือจึงได้ทำแบบนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยจไนิตบว,ว่าฉันขับไล่พระราชโอรสตามความต้องการของชาวเมืองอความจริงฉันก็ไม่ได้โกรธเคืองพระราชโอรสคือลูกชายของเราเลยแต่ว่าเราต้องเคารพและปฏิบัติตามพระราชประเพณีนิยม นี่หมายความว่าถ้าบรรดาประชาชนเขาไม่ต้องการแล้วก็ก็จําเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามเพราะการเป็นพระราชาสมัยนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นประชาธิปไตยสมัยนี้ <c oughs> ว่าพระราชาจะทรงเป็นพระราหยุดหยุดราชาอยู่ได้ก็ต้องอาศัยบรรดาปวงชนมีความเคารพนับถือ ถ้าขาดการเคารพนับถือเสรนแล้วบรรดาประชาชนน่าหลายอาจจะรวมกันลงประชาทันพระราชาสิคนใดเป็นอันว่าพระนางผุดสันดีไม่ได้สมศับดิ์ยิ่งได้จัดว่ารัฐมนตรีของเราจะต้องเป็นเหมือนกับรังพึ่งร้างในเมื่อขาดพระเวชสันดรลูกชายเสียแต่ว่าเมื่อพระองค์ถูพกพ่อหมัดละทิ้งเสร็จแล้ว ก็จำจะต้องลำบากอยู่เดียวดายเหมือนกับพญาหงปิกหักที่ตกจมลงอยู่ในหนองที่หนองน้ำที่แแรงข้าแต่พระพระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงอย่ญญาขับพระราชโอรสผู้ไร้ความผิดตามคำของชาวเมืองเลยพระเจ้าค่ะอันนี้เป็นถ้อยคำของานางผุสดีทูลก,กับพระเจ้ากรุงสนชัย สำหรับพระเจ้ากรุงสุนชัยจีนด้ตัดรว่าน้องรักถึงแม้ว่าลูกชายของเราจะเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของเราก็ตามทีเราก็จำเป็นที่ต้องขับไล่เพราะเป็นพระราชประเพณีเช่นนั้นนี่ความเป็นพระราชาก็ลำบาก <c oughs> ไม่ใช่ว่าจะทำทุกอย่างได้ตามใจชอบนะวันนี้อันนี้บรรดาท่านผู้บริษัทก็ต้องคิด เมื่อฟังแล้วก็โปรดคิดไปด้วยนี่หมายความว่าพระองค์ต้องการรักษาประเพณีไม่ใช่เห็นส่วนพระองค์เป็นสําคัญแต่ความจริงได้เห็นกับพระองค์แล้วพระองค์ก็จะบอกว่าช้างตัวนั้นเป็นช้างของลูกฉันนะจ๊ะเมื่อลูกฉันไม่เกิดมาช้างมันก็ไม่มีมาเมื่อลูกของฉันให้ช้างของเขาไปจะอ,อะไรเป็นความผิดแต่ว่าเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเรื่องของหนอพระบรมพงศธิสัต์ที่จะต้องบำเพ็ญบารมีให้ครบทั้งสิบอย่างในเรื่องราวของพระเวสสันดรฉะนั้นฟังกันต่อไปถ้าวินิจฉัยมากก็รำคาญบรรดาท่านพระตมวิษัทท่านจะรำคาญนะไม่ใช่อาตมารำคาญเป็นนั้นว่า,าพระน,นางมัสีกราบทูลพระราชสามวามีไม่ได้ผลพระน,นางพู้สนดีก็ได้แต่ทรงรำ พรำลำพันนในความอะไรรักในพระราชโอรสราวกับว่าดวงหะไทยเสียใจจะแตกดับลงไปสำหรับนางสนมกำนันทั้งหลายไม่ได้ฟังคำพร่ำลำพันต่างต่างต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้ตามพระบาลีว่าต่างคนต่างก็ช่วยกับปิฏิวณนาการไปตามกันถ้าภาษาไทยเราเร็วต่างคนต่างก็ช่วยกันร้องไห้ ถาต่างคนต่างร้องนะเป็นนว่าทําให้รประสาทเขาพระเจ้าสรงกร,รงสุกร,รงสนชยัยละงมไม่ได้เสียงร้องไห้แล้วก็ขยายวงออกไปจนทั่วพระราชนิเวศทุกคนยกแขนขึ้นรำให้แล้วก็กลิ้งเกลือกไปมาเหมือนป่าที่ไร้เหมือนป่าไม้รังที่ถูกพายุกระหน,น่าให้พินาศลงฉันนั้นโอ้โหทั้งเปียบเทียบหน้าฟัง เป็นวันวารวนรุ่งขึ้นพระเวส minimum, ส um. ra, ันดรเสด็จออกจากโรงทานเพื่อจะทรงบำเพ็ญทานเป็นครั้งสุดท้ายตามที่ทรงตั้งประทัยไว้บรรดาผู้รับทานทั้งหลายต้องพากันหลั่งไหลมาจากทุกทิศแล้วก็ตั้งใจมารับทานแล้วก็นั่งพรมนำพันกันไปต่างๆนานาเป็นต้นว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคำคนโง่ะ นี่คนที่ตั้งใจไล่พระเวสสันดรก็ต้องแบ่งเป็นสองพวกทีนะพวกหนึ่งต้องการไล่แต่พวกหนึ่งไม่ต้องการไล่พวกที่ไม่ต้องการให้ไปก็ให้ไปกับมาด่าพระเจ้ากรุงสนชัยว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเชื่อฟังคําของขุนโง่เนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่แต่มันเป็นอย่างนี้เป็นกระโถนท้องพระโรงเป็นว่าการขับไล่พระเวสสันดรผู้ไร้ความผิด ก็ถ้ากับการตัดตัดรากถอนโคนต้นไม้ที่มีดอกมีผลเสียและก็เป็นต้นไม้ที่มีดอกมีผลดกเสียนด,ด้วยนี่เป็นเรื่องของคนรับทานต่อจากนี้ไปใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของพวกเรานี่พวกรับทานไปนอย่างนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> การให้ทานเป็นปัจจัยของความรักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส นี่เราเห็นว่าผู้ที่รับทานจากพระเวสสันดรเขาเสียดายเป็นนว่าในการนั้นบรรดาหมาย้าราชการทั้งหลายต่างก็ทอดอะไรไร้ความหวังหมดหมดแรงไปตามๆกันขาดพระเวสสันดรหมดที่พึงเขาคิดว่าเขากล่าวว่าเมื่อล่มโพร่มใสใหญ่ที่ถูกคนลงเช่นนั้นเราเองจะอาศัยอะไรเป็นร่มเงา บรรดาสมณชีพรามต่างก็สลดใจไม่สามารถจะกล่าวคำใดได,ได้เหตุการณ์ในวันนั้นปรากฏว่าพระนครพาราณสีเป็นบรรแห่น,ค,นความเศร้าสลดสลดใจไปทั่วทุกมุมเมืองอรรบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาจะเศรา้าเขาจะโศกกันเป็นประการใดคนดีสำหรับวันนี้ก็งดการเศรา้าโศกกันไว้สักนิดหนึ่ง ทั้งนี้เพร่อะอะไรพราะดูเวลาก็หมดเสียแล้วนี่ถ้าบังเอิญสถานีให้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทช่วยกันร้องไห้สงสารพระเวสนนทนอนต่อไปแต่ว่าเวลาก็สถานีให้ไว้เท่านี้ก็ร้องไห้กันเพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้ร้องไห้กันในวันต่อไปจะได้มีจิตาจอาระบดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี